ดังนั้นอะตอมจึงประกอบไปด้วยโปรตอน นิวตรอน และอิเล็กตรอน ใครมีคำถามไหม
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ครูชื่อครีมนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องระบบสุริยะกัน แต่เราจะไม่อ่านจากหนังสือ เราจะไปทัวร์อวกาศกันแทน
ทัวร์อวกาศยังไงครับครู
แบบนี้ไงจ๊ะ ลองดูสิ
เหมือนการเล่นมากกว่าการเรียน
ผอ การเรียนรู้จะเกิดขึ้นได้ดีที่สุดเมื่อเด็กๆ สนุกและเกิดความสงสัยไม่ใช่เหรอคะ เทคโนโลยีเป็นแค่เครื่องมือ แต่เป้าหมายคือการสร้างแรงบันดาลใจให้พวกเขาค่ะ หนูขอโอกาสพิสูจน์นะคะ
และนี่ก็คืออนาคตของการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ครับ
หน้าที่ของครูอาจไม่ใช่แค่การมอบความรู้ในตำรา แต่คือการจุดประกายไฟในใจเพื่อให้พวกเขาสร้างอนาคตของตัวเองได้